ข่าวแรกวันนี้นะคะ Proudly Present ภูมิใจนำเสนอมากมายค่ะ กับการเป็นเจ้าภาพจัดงานใหญ่ระดับอาเซียนของ PEA ที่คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 5,000 คนเลยทีเดียว ใครนะคะที่พลาดโอกาสเข้าชมในปีก่อน ปีนี้มาแจ้งข่าวกันแต่เนิ่นๆ จะได้ไม่พลาดค่ะ ไปติดตามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ
PEA ประกาศยิ่งใหญ่แน่ PEA ecolighttech Asia 2014 คาดผู้ร่วมงานไม่ต่ำกว่า 5,000 คน เงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้าน เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2557 นายนำชัยหล่อธนตระกูลผู้ว่าการ PEA เป็นสักขีพยานในการลงนามเป็นเจ้าภาพ จัดงาน PEA Present ecolighttech Asia 2014 โดยนายสุวัฒน์เชี่ยวชาญชัย รองผู้ว่าการวางแผนและพัฒนาระบบไฟฟ้า PEA ลงนามร่วมกับนายศักดิ์ชัยภัทรปรีชากุล กรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัท NCC ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพ ซึ่งจะใช้เป็นสถานที่จัดงาน ทั้งนี้นอกจากพิธีลงนามแล้ว ผู้ร่วมจัดงานยังได้เสวนาเรื่อง PEA Present ecolighttech Asia 2014 พัฒนาไทยสู่ศูนย์กลางนวัตกรรมแสงสว่างเพื่อผู้ประกอบการแห่งอาเซียน ซึ่งแสดงถึงความพร้อมของคณะผู้จัดงาน และความมั่นใจในศักยภาพของประเทศไทย ในการจัดงานที่สามารถรองรับผู้เข้าร่วมงานได้กว่า 5,000 คน งาน PEA Present ecolighttech Asia 2014 เป็นงานแสดงสุดยอดนวัตกรรมด้านแสงสว่างประหยัดพลังงานเพื่อผู้ประกอบการ โดย PEA ประกาศเป็นเจ้าภาพจัดงาน ตอบรับกระแสการอนุรักษ์พลังงาน และการเติบโตด้านอุตสาหกรรมแสงสว่าง รองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน พร้อมดันไทยให้เป็นฮับแห่งเอเชีย ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีแสงสว่างประหยัดพลังงาน การจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 หลังจากประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในปีที่ผ่านมา โดยในปีนี้จัดระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 พฤศจิกายน 2557 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพ โดยกำหนดแผนการดำเนินงานและการตลาด ผลักดันงานให้แข็งแกร่งขึ้นในระดับสากล คาดว่าจะสร้างมูลค่าการซื้อขายทางเศรษฐกิจได้มากขึ้นกว่าเดิม เติบโตสู่ระดับ 5,000 ล้านบาท ด้วยแผนการตลาดต่างประเทศใน 3 ประเทศสำคัญ คืออินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และเวียดนาม รวมทั้งจับมือพันธมิตรธุรกิจในต่างประเทศ เปิดเกมรุกตลาดในประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่น และไต้หวันเพิ่มเติม ทำให้มั่นใจว่าตลอด 3 วันของการจัดงาน จะมีผู้สนใจเข้าชมงานกว่า 5,000 คน ดังนั้นผู้ประกอบการไทย ในฐานะผู้ผลิตและจำหน่ายหลอด LED หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้อง จึงไม่ควรพลาดโอกาสที่จะเข้าร่วมแสดงงาน โดยสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ www.ecolight-tech.com หรือโทร 02 203 4261-2